มันนั่ง
ดอกเท่าไหร่อ่ะ
นะครับ วันนี้เนี่ยทาง ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี นะครับ ร่วมกับท่านรองผู้บังคับการแล้วก็ผู้กำกับบางศรีเมืองนะครับ แล้วก็ฝ่ายสืบสวนร่วมการระดมกวาดล้างนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสืบสวน ในการจับกุม กลุ่มในทุนเงินกู้นะครับ ได้ทั้งสิ้นเนี่ย14 คน นะฮะ14 ครับ โดยมีนางเกศ ฤดีเนี่ย มาพลับเนี่ยนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองตั้งสำนักงาน ในการ ปล่อยเงินกู้ แล้วก็มีครับซึ่งมีเอกสารทั้งหมดเนี่ยตอนนี้รวบรวมแล้วเนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ย202 ราย นะครับ จะใช้วิธีการตั้งสำนักงาน 15 วัน 20 วันเดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุนเวียนกันไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆ คือไม่อยู่กับที่ นะครับ เพราะนั้นนี่ก็เป็น นโยบายอย่างหนึ่ง ซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเนี่ย ได้สนองตอบแล้วก็ดำเนินการในวันนี้นะครับนะฮะในทุนซึ่งทราบว่า นะครับเรากำลังสอบสวนขยายผลอยู่เชื่อว่า จะสามารถออกหมายจับได้ในเร็ววันนี้นะครับ ซึ่งมีการ ระดมเงินมาซึ่งไม่ทราบว่าจะมีกี่คนนะครับ แต่ในครั้งนี้เนี่ยขอให้นางเกศฤดีเนี่ยนะฮะ นะครับนางสาวเกศฤดีเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนแล้วก็เป็นมาเปิดสำนักงานจังหวัดนนทบุรีได้ดำเนินการนะครับ
ผมนี่นอกจากจะปล่อย
นะ
แก๊งปล่อยเงินกู้นี่เป็นแก๊งในจังหวัดนนท์นะครับ
ใช่ ครับ นะตามค่าแรงขั้นต่ำมีหน้าที่อะไรบ้าง
ก็ขับรถเก็บตังค์เงี้ยครับ
เก็บรถเก็บตังค์
ครับ
แบ่งเป็นสาย เรารับผิดชอบสายไหนอำเภอไหน
ผมรับผิดชอบสายท่าอิฐ สายท่าอิฐครับ
ได้
แล้วเราไปปล่อยนี่ปล่อยกู้ร้อยละเท่าไหร่ ขั้นต่ำ
120
ร้อยละยี่เก็บยังไงเก็บรายวันหรือ
เก็บ แล้วแต่เอาลูกค้ามากน้อย
แต่เก็บเป็นรายวัน
ครับ
แล้วเคยทำร้ายลูกค้าไหม
ไม่เคยครับ
120ต่อเดือนหรือต่อวันต่อปี
ต่อเดือนค่ะ
ต่อเดือน
นี้ขับเนี่ย
ก็ยึดลูกค้ามาบ้างอะไรบ้างค่ะ แล้วก็เอามาให้ไปเก็บเงินกู้
ฮะ อะไรนะ
ก็ยึดลูกค้ามาบ้าง แล้วก็ซื้อมาบ้าง ซื้อก็ใช้ชื่อลูกน้องนะคะ
เราขับที่ไหนอ่ะ
ก็จากการเก็บเงินกู้นะคะ
ของ โต๊ะบอล
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเรื่องโต๊ะบอลการพนันทุกประเภท นะครับอะไรทุกประเภทนะครับ ตามคำสั่งคสช.นะครับ แล้วก็สนับสนุนนโยบายตำรวจแห่งชาติ แล้วก็อย่าเอาเปรียบเอารัดนักท่องเที่ยว